สวัสดีครับพบกับไอ้นายสายชิวจากช่อง Karen Production นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มา เที่ยวทุ่งดอกบัวตองนะครับดอยแม่คอของอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา8:13 นาทีนะครับ ซึ่งภาพบรรยากาศข้างหลังก็ สวยงามมากเลยนะครับ ทุ่งดอกบัวตองก็บาน เต็มละ แต่ผมว่าถ้าให้เต็มที่กว่านี้น่าจะเป็นวันที่ประมาณ 18 19 20 ช่วงนี้ครับผมว่าบานเต็มที่แน่นอน ซึ่งแผนของเราวันนี้นะครับ เรา มีนัดถ่าย MV เพลงใหม่ด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าลมหนาวแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าเรา ถ่าย MV เสร็จเรามีแผนต่อก็คือไปยิงปลานะครับ ยิงปลาที่บ้านแม่สตีนะครับ ใช่ไหม แม่สตีเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศข้างในเลยนะครับ ครับผม ครับตอนนี้น้องนักแสดงผู้หญิงของเราก็มาแล้วนะครับ น้องบีนะครับ ก็ฝากติดตาม ผลงานของน้องด้วยนะครับ เพลงก็จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ ลมหนาวแม่ฮ่องสอนครับผม ครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีพิธีเปิด งานด้วยนะครับนี่ครับ
นี่ครับเป็น เปิดยัง ปิดหรือยัง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมแต้วในช่อง Karen Production นะครับ วันนี้เราก็จะชวนพี่ชบานะครับ มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับไปเลยครับถ่ายเลยครับ เป็นท่า เป็นท่า
จะไปหาตัวใดก็เปิ้นนี่นอ เธอช่างน่ารักเกินไป เธอทำให้ใจของผมหลงใหล เวลาเธออยู่ไกลๆ เธอมองมา โอ้แม่กันดา เธอรู้ไหมว่า อยากมีเธอมาอยู่ข้างๆ กาย เธอจะไม่ต้องเดียวดาย ผมจะไม่ทำให้เธอเสียใจ โอ้คนดี มันกันนอ มันกันนอนั่นแหละพาลอ จากว่าเนเยโดมา แล้วก็เนโนมา เนเกเยดอซีอา เยนาเตกาลอ เยก็โอเลเนกาปา เตบะเตกุยเยนาบา Baby, baby, where are you go? I think you're so cute. I love everything about you. Can you be my sweetheart? I will have all of you and always be with you. I promise I will never leave you. ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย มันก็นอนนอน มันก็ลอลอ มันก็กอกอ
น้องครับ มาแอ่วคนเดียวเหรอครับ
แม่นแล้วเจ้า น้องมาแอ่วคนเดียว
อ๋อ พอดีอ้ายจะขอน้องมาเป็นนางแบบหื้ออ้ายกำได้เหรอครับ
ได้เจ้า
ครับผม เดี๋ยวถ่ายคู่กับดอกไม้นี่เลยครับ โอเค พร้อมเด้อ หนึ่ง สอง สาม รูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม รูปหนึ่ง โอเค ได้ประมาณนี้